ที่กำลังประสบปัญหาเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำบนใบหน้ามั้งคะชมคลิปนี้เลยค่ะ วันนี้ส้มมีสกินแคร์ตัวหนึ่งที่ส้มกำลังใช้อยู่ บอกเลยว่าตัวนี้ใช้ดีมากๆ
นั่นก็คือ Calista Cosme ผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ที่เป็นฝ้ากระจุดด่างดำหรือใครที่ไม่เป็นฝ้าก็สามารถใช้เป็น night cream ได้ ด้วยเนื้อสกินแคร์ที่เข้มข้นเขาจะไปช่วยปรับผิวหน้าของเราให้ดูกระจ่างใสและลดเลือนจุดด่างดำพร้อมอัดแน่นไปด้วยสารสกัดจากทัวมาลีน ไข่มุก และอาบูติน
ที่ทุกคนเห็นผิวหน้าของส้มกระจ่างใสดีได้แบบนี้นะคะ แต่ก่อนส้มมีปัญหาเรื่องกระกับจุดด่างดำเยอะมากๆนะคะ แต่ส้มใช้เจ้าตัว Calista Cosme มาอย่างต่อเนื่องนะคะ ปัญหาเหล่านั้นเดี๋ยวนี้จางลงอย่างเห็นได้ชัดอย่างที่ทุกคนเห็นผิวหน้าส้มในปัจจุบันเลยค่ะ ยิ่งอายุเรามากขึ้นเท่าไหร่นะคะ ปัญหาผิวมันยิ่งชัดเจนขึ้นเท่านั้นนะคะ ดังนั้นเราจะต้องบำรุงตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ ใครที่ประสบปัญหาเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ และกำลังมองหาสกินแคร์ดีๆส้มแนะนำ
ผลิตภัณฑ์ Calista Cosme เลยค่ะ